ไทยเปิดบ้านต้อนรับการประชุมระดับนานาชาติในงานประชุม AIRDC ครั้งที่ ยี่สิบสาม สร้างศูนย์กลางการประกันภัยสู่สายตาชาวโลก สมาคมประกันวินาศภัยไทย สมาคมประกันชีวิตไทย และบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน การประชุมระดับนานาชาติ Association of Insurers and Reinsurers of Developing Countries หรือ AIRDC ครั้งที่ ยี่สิบสาม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ มีหัวข้อในการประชุมและสัมมนาที่น่าสนใจ ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรมากมายจากทั่วโลก มาแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และนำไปใช้เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมประกันภัย โดยเฉพาะในปัจจุบันที่ประเทศไทยเองกำลังเผชิญหน้ากับภัยพิบัติทางธรรมชาติ และภาคธุรกิจประกันภัยจะปรับตัวอย่างไร รวมถึงเรื่องของ อี เอส จี ซึ่งถือเป็นอีกประเด็นสำคัญที่จะถูกนำมาพูดคุยกันในงานประชุมในครั้งนี้ ซึ่งงานประชุม AIRDC ครั้งที่ ยี่สิบสาม นี้ ถือเป็นอีกหนึ่งงานที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาและขยายความร่วมมือระหว่างการประกันภัยและการประกันภัยต่อในระดับนานาชาติ เพื่อส่งเสริมความแข็งแกร่งของตลาดประกันภัยในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาให้เติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน
องค์องค์กรนะฮะ AIRDC นะฮะในอดีตสมัยก่อน เวลามีมีประชุม เรื่องเรื่องวิชาการอย่างนี้นะฮะมันมักจาก ริเริ่มหรือมาจากประเทศ ที่ เจริญ ค่อนข้างมากแล้วซึ่งปัญหาอาจจะ ไม่เหมือนกับประเทศที่ที่เจริญแล้ว นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาจะจัดประชุม ก็จะอยู่ประเทศที่กำลัง หรือยังไม่ได้เจริญมากมากเท่าไหร่เรื่องเรื่องธุรกิจประกันภัย เขาจะมักจะจัด อยู่ที่ ประเทศแอฟริกามากกว่าการที่เขาอยากจะเอา ให้ประเทศที่กำลังเจริญอยู่หรือ ให้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เราอย่าไป อาศัยความคิดเห็น ที่มาจากประเทศที่เจริญ ก้าวหน้าแล้ว ตอนนี้ทางเอเชีย ปัจจุบันก็เฉพาะเขาจัดเฉพาะที่มะนิลากับที่กรุงเทพ นะใน สี่สิบกว่าปีนี้เอง ครับ มันเป็นเป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่ามันจะช่วยโฆษณาประเทศไทย นะฮะแต่เรื่องเรื่องละเอียดธุรกิจยัง อาจจะไม่ไม่มีมากนัก แต่เราถือว่า สิ่งที่เราได้เราได้โอกาส แลกเปลี่ยนความคิดเห็น กับคนที่อยู่ใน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 ธุรกิจนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญที่จะ มาบรรยายหัวข้อ ที่คนก็อาจจะสนใจ หัวข้อที่ไอ้ไอ้ไอ้ปัญหาของบริษัทประกันภัย
สำหรับการประชุม AIRDC ครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่เราได้มีการจัดในประเทศไทยในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ บริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยต่อนะครับ ในประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ ได้มีการรวมตัวกัน แล้วก็จัดตั้งเป็นสมาคม AIRDC ขึ้นมา ซึ่งในประเทศไทยนั้นนะครับ เรามีบริษัทกรุงเทพประกันภัยเป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณชัยโสพลพาณิชย์นะครับ ไปทำหน้าที่เป็นรองประธานของสมาคมนี้นะครับ และก็ได้มีการประชุมกันก่อนหน้านี้ และก็ประเทศไทยก็รับเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบสาม นี้ เหตุผลที่เราจัดประชุมครั้งนี้เพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านนะครับหลากหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนา และกำลังที่จะพัฒนาในเรื่องของระบบประกันภัยประกันทั้งประกันวินาศภัยและประกันชีวิตนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่ประเทศไทยได้มีโอกาสเชิญเขาเหล่านี้เข้ามาร่วมกันประชุมในประเทศไทย เป็นการระดมผู้ที่มีองค์ความรู้ในด้านการประกันภัย ทั้งบริษัทประกันภัยต่อ ทั้งบริษัทประกันภัย ทั้งโบรกเกอร์ประกันภัยต่อนะครับที่เข้ามาร่วมเป็น panel discussion นะครับทำให้ ประเทศเหล่านี้หรือตัวแทนประเทศเหล่านี้นะรู้จักกับประเทศไทย ก็เชื่อว่าการสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นการเผยแพร่ศักยภาพด้านการประกันภัยของประเทศไทยไปสู่นอกจากภูมิภาคนี้แล้วไปสู่ในระดับของ international ครับ
การจัดสัมมนาของ AIRDC ในครั้งนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็ถือว่าเอ่อเราไปเน้นถึงเอ่อโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยนะครับ จากสถานการณ์ต่างๆที่มีความผันแปรและมีความเปราะบางก็จะพยายามคุยกันในเรื่องว่าเราสามารถที่จะฉกฉวยโอกาสในการสร้างการเติบโตในทางธุรกิจอย่างไรบ้างเพราะว่าความเปราะบางต่างๆก็คือนำมาซึ่งความเสี่ยง ถ้าเราสามารถที่จะประเมินความเสี่ยงและสามารถวิเคราะห์ถึงความเสี่ยงได้เนี่ยนะครับประกันภัยก็สามารถเข้าไปรองรับได้ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่ เกิดขึ้นจากผลของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ที่มี ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นไปในทั่วโลกเนี่ยนะครับก็จะเป็นธีมหนึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเรื่องของ อี เอส จี เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็จะต้องให้ความใส่ใจให้ความสำคัญนะครับภาคประกันภัยจะเข้าไปตอบสนองต่อเรื่องของ อี เอส จี ในเรื่องอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมให้เกิด การทำงานของ อี เอส จี ในฝั่งของ เอส เอ็ม อี หรือในฝั่งของธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมก็จะเป็นเรื่องที่ให้อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเล็งเห็นถึงโอกาสในการที่จะขยายตัวภายใต้ความเปราะบางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการภัยบุกรุกทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือเป็นภัยที่ที่เกิดจาก geopolitics ต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นในทั่วโลกณขณะนี้นะครับ
ความท้าทายหรือเรื่องของการที่ธุรกิจประกันภัยนะครับในยุคปัจจุบันนี้ต้องมีความตระหนักถึงในเรื่องของ อี เอส จี นะครับก็คือว่า environment นะครับ social and governance นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจประกันภัยอย่างเดียวแต่ทุกภาคส่วนนะครับทุกทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงภาคธุรกิจนั้นจำเป็นต้องให้ความตระหนักในเรื่องนี้เพราะว่ามันจะทำให้การดำเนินธุรกิจนั้นนะครับเดินไปได้อย่างยั่งยืนนะครับมิติแรกก็คือผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัยนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับธุรกิจไหนที่เป็นธุรกิจที่สร้างคาร์บอนหรือมลภาวะมากนะครับก็จะกลายเป็นธุรกิจที่ ธุรกิจประกันภัยจะต้องมีความระมัดระวังนะครับอาจจะมีการทำราคาหรือ pricing ที่อาจจะมีราคาที่สูงกว่าปกติในขณะเดียวกันเราต้องสร้างผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนให้เกิดการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกรีนทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัยของเรานั้นสามารถจะเข้าถึงได้ง่ายนะครับหรือที่เขาเรียกว่า accessible กับ affordable ก็คือสามารถที่จะซื้อหาได้ง่ายและก็สะดวกนะครับทำให้เป็นการส่งเสริมธุรกิจที่เป็นกรีนนะครับส่งเสริมในเรื่องของมลภาวะที่สะอาดนะครับนอกจากนี้นะครับธุรกิจประกันภัยยังจำเป็นที่ต้องนำเงินที่ได้จากเบี้ยประกันภัยนั้นมาลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับการลงทุนเราคงจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทุนในลักษณะของ Green Investment นะครับไม่ว่าจะเป็น Green Bond หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ Net Zero Bond ทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ธุรกิจประกันภัยทุกๆภาคส่วนจำเป็นจะต้องดูแลในเรื่องนี้อีกด้านหนึ่งนะครับที่ธุรกิจประกันภัยสามารถจะดำเนินการได้นะครับนอกจากในเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์เรื่องของการลงทุนแล้วนะครับการพยายามที่จะให้องค์ความรู้กับประชาชนกับสังคมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกี่ยวข้องโซเชียลนั้นก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องช่วยสนับสนุนนะครับนอกจากสามมิติที่ว่านั้นแล้วนะครับ บริษัทประกันภัยก็จำเป็นที่ต้องมองเข้าไปที่ตัวเราเองนะครับว่าจริงๆแล้วนี่ครับการที่ไปสนับสนุนการที่ออกผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัยหรือการลงทุนที่สนับสนุนส่งเสริม สิ่งแวดล้อมแล้วนะครับตัวเราเองยังจะต้องตระหนักในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้น การดำเนินธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัยนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง ให้สอดคล้องกับการที่จะส่งเสริมสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นเราต้องพยายามที่จะลดคาร์บอนนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจประกันภัยในอนาคตอาจจะต้องมองถึงว่าพาหนะที่ใช้ควรจะต้องไปทาง อี วี นะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็ต้องทำ paperless หรือว่า less paper ให้ได้นะครับแล้วก็การใช้พลังงานในองค์กรของตนเองก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระมัดระวังนะครับทั้งนี้เพื่อให้ธุรกิจประกันภัยในทุกๆมิติมีส่วนร่วมในการสนับสนุน อี เอส จี ครับ
ธุรกิจประกันภัยในภาพรวมเนี่ยนะครับเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจในภาพรวมก็มีความเปราะบางหนี้ครัวเรือนก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จะประชาชนจะเอาเงินในกระเป๋ามาซื้อคุ้มครองความเสี่ยงเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่คิดหนักเพราะว่าอาจจะจำเป็นที่ต้องใช้เงินเพื่อการดำรงชีวิตในภาคส่วนอื่นๆเสียมากกว่านะครับแต่ในภาพของอุตสาหกรรมประกันภัยนะครับเราเชื่อว่าปีนี้นะฮะก็จะมีผลที่ทำให้ความเสียหายในภาพรวมเนี่ยสูงขึ้นนะครับจากภัยธรรมชาติที่จะเห็นว่าก็มีความถี่ที่มากขึ้นนะครับน้ำท่วมก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายในเชิงประกันภัยทรัพย์สินในเชิงของบ้านอยู่อาศัยในเชิงของร้านค้าแต่แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าไม่น่าไม่น่าจะได้รับผลกระทบเพราะว่า ในปีห้าสี่เนี่ยนะครับก็ทำให้นิคมอุตสาหกรรมก็มีการสร้างกำแพงเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับสิ่งที่เรากำลังกังวลมากขึ้นก็คือ ภาวะฝนตกหนักซึ่งปีนี้เท่าที่รับทราบจากจากการพยากรณ์เนี่ยนะครับอาจจะยังมีพายุที่จะเข้าในประเทศไทยเนี่ยนะฮะจากภาคกลางค่อนลงไปทางภาคใต้อีกประมาณ แปดเก้า ลูกซึ่งซึ่งลูกหนึ่งก็อาจจะเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้มีฝนตกมากขึ้นถ้าถ้าฝนเกิดตกหนักแล้วมีผลของลานินญาเข้ามาประกอบที่มีไอน้ำมากขึ้นในอากาศเนี่ยนะครับมวลน้ำฝนที่ตกลงมาเยอะนะครับและตกต่อเนื่องก็จะมีโอกาสก่อให้เกิดความเสียหายกับอุตสาหกรรมประกันภัยทั้งภาคของรถยนต์ที่เกิดน้ำท่วมหรือภาคของทรัพย์สินที่เกิดที่เกิดภัยน้ำท่วมด้วยเพราะฉะนั้นในภาพรวมนะครับก็ยังเชื่อว่าปีนี้ระบบประกันภัยน่าจะมีความเสียหายในภาพรวมที่สูงขึ้นนะครับ